นี่น่ากินมากเลยกับยำผลไม้รวมผักรวมนะคะแซลมอนไข่ปลาจ้ะ จ้ะ แป๊บนึงจ้าจ้าเรียบร้อยค่ะกับปูม้ากุ้งสดนะคะผักรวมค่ะ ก็จะเป็นตีไข่บวกกั้งสุกไข่นะครับผลไม้รวมจ้า จ้ะ เรียบร้อยค่ะ เมนูต่อไปจ้า หมึกไข่นะคะกุ้งสุกหมูยอจ้าฉ่ำๆปลาร้าเลย จ้ะเรียบร้อยค่ะกับเมนูกุ้งสุกหมูยอหมึกไข่ค่ะ
ไม่สะดวกมาหน้าร้าน เรามีบริการจัดส่งออนไลน์ ด้วยรถควบคุมความเย็น รีวิวเพียบ สนใจทักเพจเจ๊หนึ่งแซ่บตามปากหรือ ไลน์ เอ็น ยู เอ็น จี ศูนย์ห้าสองสาม ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เปิดเลยไหม
สวัสดีค่ะอยู่ร้านยำเจ๊หนึ่งนะเรามาเปิดเมนูแรกเลยยำหมูยอปลาร้าผักรวม นี่ค่ะพี่รัก ยังไม่เสร็จเลยไม่ให้หรอพี่
แป๊บนะจ๊ะ น้องรับบิลให้พ่อหน่อย
รอได้เลยนะคะ ปลาร้านะคะ
ยำปลาร้านัวๆ ไข่จุก
ปีใหม่เจ๊หนึ่งไม่หยุดใช่ไหมครับ
ปีใหม่หยุดค่ะวันที่หนึ่งค่ะก่อนปีใหม่ไม่หยุดจ้ะ
ลากยาวแต่วันที่ยี่สิบสี่เลยใช่ไหม
สี่ค่ะจนถึงวันที่สามสิบเอ็ดนะคะหยุดวันที่หนึ่งหนึ่งวันนะคะ บางคนถามว่าขายทุกวันไหมคะไม่ได้ขายทุกวันนะหยุดทุกวันจันทร์ค่ะทุกวันไหมขายตรงไหนขายที่เดิมค่ะไม่มีถนนคนเดินก็ขายตรงนี้นะจ๊ะ เพราะคนเดินมันมีแค่ศุกร์กับเสาร์นะคะ หมึกไข่บวกไข่แมงดา
หนึ่งรอบ อ่า
ค่ะเรียบร้อยนะคะ เมนูต่อไปจ้า
อ่า
สามร้อยบาทจ้า เมนูต่อไปนะคะ กับเมนูกุ้งสุกหมูยอหมึกไข่จ้า
แบงค์อะไรลูก น้ำพันตอนเจ็ดร้อยไหม ให้ทอนก่อน แป๊บนึงจ้ะ
แป๊บหนึ่งนะ
ได้ได้ได้ ของพี่เดี๋ยวยำ ได้อยู่ แม่ทอนจ่ายก่อน
หมึกไข่นะคะ กุ้งสุกหมูยอจ้าฉ่ำๆปลาร้าเลย นี่ไข่จุกๆ จะเรียบร้อยค่ะ กับเมนูกุ้งสุกหมูยอหมึกไข่ค่ะ ไม่เยอะค่ะ สองคิวเองจ้ะลูก จดแล้วรอได้เลยค่ะ
แน่นๆเลยเจ๊หนึ่ง ชุดนี้อยู่ที่ไหนเจ๊หนึ่ง
สามร้อยบาทค่ะ
สามร้อยบาทเองนะชุดนี้นะโอ้โหแน่นๆกล่องเลยนะครับ
อ่าเรียบร้อยค่ะ สามร้อยค่ะลูก
จ้า
มีแบงค์ร้อยไหมอ่ะ จ้ะ พี่หนึ่งรบกวนหน่อยนะ มัน แลกไม่ไหวละ
ต่อไปจ้ะ
จ้า ฮะ จะมาตามซั่วอะไรตรงนี้ สองร้อยค่ะลูกค้า เป็นแบงค์ร้อยได้ก็ดีนะคะ
แม่แอปหน่อยแม่แอปหน่อย ถ่ายรูป
<coughs>
รอได้เลยนะคะสองคิวค่ะ ขอชื่อเบอร์โทรเลยค่ะ
ได้จ้ะ เดี๋ยวให้ เดี๋ยวน้องได้โทรไปอ่ะ โอ้โหเยิ้มเยิ้มเลย
ยำหมึกไข่ล้วนๆนะคะ อุ๊ยหยาบคาย กระบวยฉันยาวนะ เนี่ย
น้องฟิว แล้วบินดูอ้อมหลังพ่อไปก็ได้อะ
จ้ะ เรียบร้อยค่ะ กลัวนะ
มีมะม่วงข้าวโพดไหลบัว มะม่วงอย่างเดียว
มาข้าวโพดก็ไม่เอาข้าวโพดก็ไม่เอา เดี๋ยวเอาอะไรนะเอามะม่วงอย่างเดียว
ดีกว่าปูเมื่อคืนนะมึงเจ็ดร้อยไม่ได้กินอ่ะ ดูดให้หมดเลยน้ำเนื้อมา รวบเลยไง เดี๋ยวนี้แม่ค้าไม่ได้ยิ้มเลยขอ
อะไร พูดน้อยๆหน่อยเดี๋ยวตีเลย <laughs> ยำสามไข่นะคะเมนูต่อไปจ้านี่ สามไข่ผักรวม ไข่ปู ปลา เอ้ยแมงดาแล้วก็ปลาจ้า อ่ะเรียบร้อยค่ะ กับเมนูสามไข่ข้าวมะม่วงนะคะไม่ล้าจ้า
ขอไข่ปลาออก อืมเรียบร้อย
ได้ค่ะได้ค่ะลูกนะ
อ่ายกให้ข้าถ่ายเลย ช้าแม่ต้องรีบ
เดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายให้เห็นหน้าเจเจด้วย
จ้าเรียบร้อยค่ะ สี่ร้อยห้าสิบค่ะ ได้ หมึกไข่นะคะไข่ปลาไข่แมงดานะคะบวกแซลมอนจ้า
แซลมอนนะ ให้ให้เขา ลูกค้าถ่ายหน่อยไหมยกให้ลูกค้าถ่ายหน่อย จ้า
จ้ะ หกร้อยบาทจ้า เรียบร้อยนะคะ กับเมนูหมึกไข่ ไข่ปลานะคะ ไข่แมงดา แล้วก็แซลมอนค่ะ
ลมแรงเลยนะ ยำ
ปูม้ากุ้งสด
ตักลงไป
ดูเว้ย นัตพล
แล้วคนเล่นเกมอยู่ไหม ใส่กล่องให้แม่หน่อยเร็ว
จ้ะ ทางนี้เลยลูก แป๊บนึงค่ะ ค่ะ เรียบร้อยค่ะ กับปูม้ากุ้งสดนะคะ ผักรวมค่ะ
อ่า
สามร้อยบาท เรามาดูกับเมนูสี่ไข่นะคะ ดูเมนูสี่ไข่บวกกั้งสุกไข่จ้า เป็นข้าวโพดมะม่วงไหลบัวจ้ะ เพิ่มอะไรคะ ผลไม้เอาไหมคะ จ้ะ ได้ค่ะ ด้านหน้าก็ได้ค่ะ สแกนเลย
วันนี้มีอะไรแม่สตรอเบอรี่เหรอ
สตรอเบอรี่ค่ะ ตอนนี้หน้าสตรอเบอรี่แล้ว องุ่นเหลือแค่สีสองสี ต่อไปก็จะเป็นสตรอเบอรี่นะคะ มาทดแทน จ้า แปดร้อยบาทจ้า จดเมนูได้เลยค่ะ อันนี้กั้งกับหมึกไข่นะคะ
ตอนนี้มีอะไรบ้างแล้วเจ๊หนึ่ง
กั้งกับหมึกไข่จ้า มาต่อด้วยไข่ปูนะคะ ไข่แมงดา ต่อด้วยไข่ปลาจ้า ก็จะเป็นตีไข่บวกกั้งสุกไข่นะครับ ผลไม้รวมจ้า จ้ะ เรียบร้อยค่ะ เมนูต่อไปจ้า เรามาปิดกับเมนูแซลมอนไข่ปลาผลไม้รวมผักรวมนะคะ
ก็ฝากประชาสัมพันธ์นะอยู่อีกครั้งเจ๊หนึ่งช่วงปีใหม่
จ้า หยุดวันที่หนึ่งนะคะ หนึ่งวันนะคะ ขายตั้งแต่ยี่สิบสี่ไปเลยนะ เจ๊หนึ่งลากยาวถึงวันที่สามสิบเอ็ด แล้วก็หยุดวันที่หนึ่ง แล้ววันที่สองก็เปิดปกตินะจ๊ะ แล้วก็ ต่อไปก็หยุดแค่วันจันทร์
หยุดวันเดียวเหรอ
ใช่ หยุดแค่วันที่หนึ่งวันเดียวจ้า เดี๋ยวเราค่อยใส่สตรอเบอรี่ข้างบน
ฝากประชาสัมพันธ์สำหรับอ่าจะส่งออนไลน์หน่อยรอบสุดท้ายวันที่เท่าไหร่เจ๊หนึ่ง
ยี่สิบสามค่ะ
ยี่สิบสามเดือนนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เผื่อช่วงปีใช่ช่วงปีใหม่เราไม่สามารถจะส่งได้เนาะเพราะอินเตอร์ขนส่งมันปิดนะคะ
ถ้าใครจะสั่ง
สตรอเบอรี่มีแค่ช่วงนี้นะจ๊ะสาวๆนี่น่ากินมากเลยกับยำผลไม้รวมผักรวมนะคะแซลมอนไข่ปลาจ้ะ
ครับ
จ้า
สำหรับวันนี้เราก็ขอตัวลาไปก่อนนะเจ๊หนึ่งนะ
ใช่ค่ะบ๊ายบายค่ะเจอกัน
เราเจอกันคลิปต่อไปนะครับ
ต่อไปจ้า
อืม ยั่วเลย
เรียบร้อยค่ะ เอาลูกเอาเร็วปิดก่อนเลย
ไม่สะดวกมาหน้าร้าน เรามีบริการจัดส่งออนไลน์ ด้วยรถควบคุมความเย็น รีวิวเพียบ สนใจทักเพจเจ๊หนึ่งแซ่บตามปากหรือ ไลน์ เอ็น ยู เอ็น จี ศูนย์ห้าสองสาม ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง